ไทยอ่ะ ลงมาไทยเนี่ยลงมาไทยนี่
นี่เป็นแม่บ้านของเรานะครับแม่บ้าน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดู ระเบียงของเรานะ ดูดิฮะระเบียงเราฮะขึ้นลาเต็มเลยอ่ะดูสิ อ่า ห้องใหม่ของเรานะ แต่เป็นห้องเก่าของเขานะดูครับ ปาเถอะ
อย่างเนี้ยเก็บว่าเป็นติเพิ่น เก็บไปให้เมีย ไม่หอด
ดูครับ มีการปลูกหัวละพาไว้ด้วยนะฮะดูครับ โอ้โห มีดอกไม้ด้วยนะดอกไม้ ดูดอกไม้สิครับดอกไม้แหมมันช่างสวยเหลือเกินนะฮะ ใบก็เขียวขจีเลยนะฮะ อืม
หนาวว่ะ
วันนี้เรามาดูอันนี้นะครับ เมนูของเรานะครับ โอ้โหอันนี้คือเมนูอะไรครับเสี่ยครับ
ต้มยำไข่ ต้มยำไข่ครับผม
ต้มยำไข่เหรอฮะ คืออันนี้คือเสร็จสมบูรณ์หรือยังฮะ
เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวแต่ใส่ต้นหอมฮะ
อ๋อ วันนี้เรากินเมนูไข่นะครับผม ดูครับ
ครับผม
อันนี้คือ ไข่ต้มยำนะครับแล้วก็ อันนี้อะไรครับ
พี่ฟังได้ยินเสียงเพลงปะ
ผัดบวบฮะใส่หมูสับ
ผักบวกใส่หมูสับนะครับผมโอ้โหวันนี้เรากี่เมนูสองเมนูแมนบอ
สองเมนูพอฮะ
อ๋อเราฉลองห้องใหม่เราใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้โห ดูเชฟเรานะกำลังทำกับข้าวอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จดีกว่านะฮะ
เบอร์อ่านภาษาอังกฤษเลย
ตอนนี้เมนูเราก็เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้คือเขาเรียกอะไรครับเบนครับ
ไข่
ไข่ผัด บวบ
ไข่ผัด
ผักอะไร
ไข่ผักฟักทองนะอันนี้คือเมนูของเขานะคนนี้นะ
ฟักทอง
ส่วนอันนี้ ไก่ไข่ต้มยำ เป็นของคนนี้นะ คนนี้นะคนนี้นะ วันนี้เราก็มีกับข้าวแค่นี้ก่อนนะฮะ เริ่มต้นอาจจะไม่สวยงามใช่ไหมบ้าน
ใช่อยู่ๆไปอาจจะหมดเยอะกว่านี้
ใช่
ตู่ตู่ว่าพอแซ่
อีกหน่อยมันก็จะสบายนะ
ตู่หน่อยหน่อยโพด นี่แหละสุอยู่ห้องน้ำกันเป็นสิล่ะ
โอ้โหเปิ้ล เราเปิดห้องใหม่ด้วย แชมเปญนะ
เนี่ย ว่าเป็นใหญ่เกิน
หนัก
เหล้ามีนิดเดียวนะ แต่ขวดมันหนาด้วยเลย
เปิ้ล
ฮะ
กลัวลำบากหรอครับน้อง
กลัวลำบากไหม ก็ พูดไม่ถูกไป
<laughs> กลัวอยู่อะ
มันก็ไม่กลัวแล้วอ่ะมันชินแล้วอ่ะมันย้ายงานบ่อยแล้วอ่ะ
นะ เขาถึงบอกว่าลำบากในวันนี้สบายในวันหน้านะ
อืม